สวัสดีครับพบกับผมนะฮะพอสวันนี้เรามาเล่นอีเวนต์กิจกรรมของเกมเศรษฐีเป็นอีเวนต์ของ แชมินนะครับผม มาดูกันนะฮะว่าประมาณ เพชรของผมอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับกับ สองหมื่นแปดพัน จะสามารถปิดตัว อีโว ได้หรือเปล่าเพราะว่าอีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์สุดท้ายที่ผมจะเล่นเกมเศรษฐีแล้วนะฮะ รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับของที่แบบยั่วกิเลสในการเติมเหลือเกิน <laughs> โอเคเรามาเริ่มที่กล่องแรกกันดีกว่านะฮะ ไปเลยห้าร้อย ปึ๊บเขาให้โอ้โห อืมโอเค เราต้องการการ์ด A บวกห้าใบนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าจะออกให้ผมด้วยหรือเปล่า คิดว่าน่าจะออกยากมากๆเลยนะฮะโอ้โหมีแต่ A รัวๆโอ้เชิดนี่มันอะไรกันครับเนี่ยโอ้ ถามจริงเถอะครับพี่โอเคออกสองดีงามเลยครับผมขาดอีกสาม ไปโอเคสามขาดอีกสองครับ ปึ๊บโอ้โหไม่ออกโอเค ออกหน่อย ออกหน่อยเถอะครับพี่โอ้ ออกหน่อยนะครับ อีกสองใบเองขอร้อง โอเคเหลือใบเดียว เอ๊ะ ปืน เอ๊ะเดี๋ยวนะ อะไรกันครับเนี่ยไม่นะ หมดตัวแน่อีเวนต์นี้ โอเค ขออนุญาตไปดูอีเวนต์แป๊บหนึ่งนะครับผม ไหนดูซิ โอเคได้มาอันเดียว ฉันถามจริงดิ โอ้ยต้องหาปืนห้าใบโน่โอ เคแลกมาก่อนได้สองใบละ แล้วยังต้องหาปืนด้วยอืม ปืนขาดสี่ โอ้ถามจริงเดี๋ยวครับพี่ ออกยากไปไหม ไปสุ่มต่อมือหมดตัวแน่จังหวะนี้โอ้โหไม่ออกเลย เอา อุตส่าห์เก็บเพชรมา ออกเลยเถอะปืน ปืนโอ้โห อีกห้าพันสุดท้ายดีกว่าไม่งั้นหมดตัวแน่นอนจังหวะนี้ไม่ไหวแล้วพี่ พี่โอ้ พี่จะโหดกับร้อยกับหนูเกินไปแล้วนะฮัลโหล อื้อหือ จ้ะ กลายเป็นเงานี่คือแบบออกง่ายพ้นเลยสภาพถามจริงดิ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ได้กี่อันแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ อีกสอง เอ้ยขาดขาดอย่างละใบ โอเค หมดตัวก็เอา จังหวะนี้ต้องได้แล้วแหละ ไปเลย ขอร้องอย่าหมดเยอะ ขอร้อง เหลือเพชรหน่อย โอ้โห พี่คะ พี่อย่าใจร้ายกับหนูเลย โอเค ปืน ปืนอีกอันนึง ขอร้อง ปืน โอ้ โอเค โอเค ปิดไปสองหมื่น สุดจัดจริงๆเลยพี่ชาย ได้มาแล้ว <laughs> อ้าว ไปไหนแล้ว ไหนนะครับ ไปไหนแล้ว น้องเออได้มาแล้ว ดาดา ได้ และอีเวนต์นี้ผมก็หมดไปประมาณสองหมื่นนะครับผม สุดยอดไปเลย ได้ได้ตัวแซมินในตัว อีโว มาด้วย เออ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจากไปกันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ ขอขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม
Thank you everyone who came to watch my clip.